สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ช่วงนี้ก็ไม่มีการแข่งขันเจลีกพักไปสองสัปดาห์จะกลับมาแข่งขันกันอีกทีในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมหรือว่าสัปดาห์หน้าๆสัปดาห์ต่อไปเลยนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมโดยนัดล่าสุดเนี่ยชนะเองก็พาฟอนตาเล่เอาชนะเกียวโตซังงะไปสามประตูต่อหนึ่งโดยชนาธิปเองก็มีส่วนร่วมหนึ่งประตูครับจากประตูแรกที่เจ้าตัวแอสซิสต์เปิดให้กับทางด้านของกัปตันทานิกุจิโมงเข้าไปแบบคมๆซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวทำแอสซิสต์ได้ก็มีสื่อญี่ปุ่นหลายๆสำนักออกมาตีข่าวเลยครับว่าเจ้าตัวเนี่ยแอสซิสต์ได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วทานิกุจิเองก็ออกมาชมชนาธิปด้วยครับว่าเปิดบอลได้ดีในจังหวะนั้นที่เขาโหม่งทำประตูได้และล่าสุดเลยครับคลิปการฝึกซ้อมของฟอนตาเล่ก็มาแล้วนะครับโดยฟอนตาเล่เนี่ยได้เปิดให้มีการรับชมการฝึกซ้อมได้นะครับนานๆทีจะเปิดครั้งหนึ่งโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เหมือน relax ครับไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายเพราะว่าเป็นการเปิดให้เข้าชมการฝึกซ้อมซึ่งก็เห็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเดินนำทัพมาเลยถือถังคนละถังครับก็คือถังน้ำนั่นเองเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับถังไกลถังมันไปเลยโดยการซ้อมครั้งนี้เนี่ยชนาเองก็ดูเหมือนไม่ซ้อมหนักนะครับเหมือนซ้อมแบบ relax ไม่ได้เข้มงวดหรือว่าไม่ได้วิ่งอะไรเยอะมากครับเน้นซ้อมแปบอลซ้อมเทคนิคพื้นฐานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเน้นมากครับอย่างการแปบอลการเดาะบอลเนี่ยฟอนตาเล่เองก็ค่อนข้างเน้นซึ่งการซ้อมครั้งนี้ชนะเองก็เฮฮาเป็นพิเศษครับมีเล่นเหมือนตะกร้อด้วยฝั่งละสามคนแล้วก็โต้บอลกัน ชนะเองก็เซียนอยู่แล้วครับนักตะกร้อเมืองไทยคือชนะเองก็อยู่กลุ่มการฝึกซ้อมกับ วากิซากะและก็จาวสมิธนะครับในการเดาะบอลมีทางด้านของเดลตาโอชิมะไดยะโทโนะซึ่งเป็นตำแหน่งกองกลางทั้งหมด ฟอนตาเล่ก็จะซ้อมกันรวมกลุ่มแบบนี้ครับตำแหน่งเดียวกันซ้อมด้วยกันหลายๆครั้งจะเห็นว่าฟอนตาเล่เนี่ยซ้อมแบบไม่วิ่งเยอะครับจะเน้นการซ้อมเซตบอลเป็นกลุ่มเชื่อมบอลเป็นกลุ่มและแข่งจริงก็เล่นแบบนั้นด้วยครับแต่ที่น่าสังเกตเลยก็คือในการลงแท็กติกเนี่ย ไม่มีชนาธิปร่วมอยู่ด้วยนะครับ นั่งชมอยู่ข้างสนามซึ่งเหตุผลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยลงไปซ้อมแท็กติกกันเกือบทั้งหมดนะครับ มีเพียงทางด้านของชนาธิปสรงกระสินธ์โนโบริซาโตะ ทัศกิเซโกะและก็เพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนซึ่งแอดจำชื่อไม่ได้ที่ไม่ได้ลงร่วมซ้อมแท็กติก ซึ่งมันก็น่าคิดนะครับว่าเป็นเพราะอะไร โดยชนาธิปเองก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บและหายเร็วด้วยแต่ว่าไม่ได้ซ้อมแท็กติกกับเพื่อน จริงๆก็น่าคิดเหมือนกันนะครับแต่การซ้อมในรูปแบบอื่นเนี่ยชนะซ้อมครับอย่างการเล่นลิงชิงบอล การเดาะบอลการวิ่งกลวยการแปบอลเนี่ยชนาธิปซ้อมนะครับแต่ว่าการขึ้นรูปแบบขึ้นแท็กติกเนี่ยเท่าที่ดูในคลิปนะเหมือนชนะจะไม่ได้ซ้อมนะครับเหมือนเขา ได้นั่งดูเพื่อนแล้วก็เดินกลับไปถ้าเกิดว่ามีปัญหาซึ่งปัญหาจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีอยู่สองปัญหาครับที่คาดว่าชนาธิปจะไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนก็มีเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของความฟิตที่ทำให้ชนะไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนหรือว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับหรือว่าโอริกิเนี่ยจะให้ชนาธิปซ้อมอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลังการซ้อมเนี่ยชนะเองก็ยังร่าเริงแจ่มใสนะครับ มีการไซโกใส่ผู้สื่อข่าวของฟอนตาเล่ด้วยและยิ้มแบบมีความสุขครับเนี่ย ไซโกด้วยนะครับ การซ้อมของฟอนตาเล่ก็ไม่ได้ซ้อมหนักนะครับ อาจจะเป็นเพราะเปิดให้เข้าชมด้วยแหละ แฟนบอลเองก็เข้ามาดูกันก็เลยไม่ได้ลงแท็กติกอะไรมากมายเท่าไหร่ เราก็จะเห็นกลุ่มของชนาธิปก็มีวากิสกะไดยะโทโนะ มาซินโย จาวสมิธและก็เรียวตะโอชิมะที่เขาเองก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ร่วมฝึกซ้อมกับทีมเอาอีกแล้วครับมายังตำแหน่งกับชนาธิปอีกแล้วครับเรียวตะโอชิมะคือถ้าเรียวตะโอชิมะหายเจ็บกลับมาและฟิตเนี่ย แน่นอนว่าถ้าชนะไม่ฟิตเต็มร้อยแล้วก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกว่าโอชิมะ ก็ต้องนั่งสำรองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอชิมะเองเขาไม่ต้องปรับเรื่องอะไรมากเขาแค่ไม่มีอาการบาดเจ็บและฟิตเต็มร้อย โอนิกิก็พร้อมใช้โอกาสเขาอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับทีมมาเกือบสิบปีและการเล่นของเขาเขาลงไปก็ช่วยทีมได้เยอะพอสมควร และเขาก็หายเจ็บกลับมาแล้วด้วย ส่วนชนาธิปเองก็ยังมีเครื่องหมายคำถามครับว่าทำไมไม่ได้ลงแท็กติกกับทีมเท่าที่แอดดูนะแอดคิดว่าชนะเองน่าจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในเกมที่เอาชนะเกียวโตซังงะเจ้าตัวก็บอกเองว่าเพิ่งซ้อมได้สองวันเท่านั้นโดยสองวันนั้นอาจจะยังฟิตไม่เต็มร้อยได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอนิกิก็ต้องการใช้ทำให้ชนะเนี่ย ได้ลงในนัดที่เอาชนะกับเกียวโตซังงะ อาจจะเป็นผลพวงจากนัดนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ชนะเนี่ยต้องมาเรียกความฟิตกันอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ต้องตามข่าวกันอีกที สำหรับเรื่องของชนาธิปนะครับ โดยนัดต่อไปในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ฟอนตาเล่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิสเซลโคเบทีมอันดับสิบของตารางมี สี่สิบ คะแนนโดยโกเบเนี่ยแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับลุ้นแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้ลุ้นตกชั้นก็ไม่ตกชั้นแล้วถือว่าเล่นไปแบบไม่มีอะไร ซึ่งมาดูกันว่าจะเป็นการทดลองทีมหรือว่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มใส่ฟอนตาเล่เลยโกเบก็มีคิวต้องไปเยือนทางด้านของฟอนตาเล่และนัดสุดท้ายก็มีคิวเปิดบ้านต้อนรับมารินอสโดยนัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการตัดสินแชมป์ที่แท้จริงนะครับยังไงก็ลุ้นมันแน่นอนสำหรับเจลีกรอชมรอยตามกันได้เลยนะครับส่วนทางด้านของสุภโชคสารชาติก็ยังไม่มีข่าวอะไรอัปเดตเข้ามาเลย ไม่มีภาพการซ้อมไม่มีคลิปวิดีโอการซ้อมไม่มีอะไรเลยครับแฟนบอลญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสุภโชคอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีโปรแกรมเตะด้วยแหละ และนัดที่แล้วสุภโชคก็ไม่ได้ลงด้วยที่เสมอกับทางด้านของอุระวะเรดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบว่าเหลือเชื่อแล้วครับซัปโปโรเล่นดีมาก ยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับชนาธิปและก็สุภโชคในเจลีกส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กิจกรรมสนุกๆลุ้นได้ทุกวันที่ เอ เอ็ม บี Max สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับที่ เอ เอ็ม บี Max またここでやりたらって。もうはじめ、さっきの一緒。
さあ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 。よっしゃー、オッケー、勝った。オッケー。
俺も一回めちゃくちゃここでナイスとか言って。
誰も聞いてない。
ああ、同じことしかやってない。
アウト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 。
はい、かか、行くぞ、行くぞ。
それうまい。
いいよ。
ตีนบวมอยู่นะ